ตั้งแต่ผมออกจากคุกมาก็ยุติบทบาทอะไรต่างๆเลย ทั้งสถานีวิทยุก็ไม่จัดรายการไม่อะไรทั้งสิ้น คือมันเปลืองตัวและเจ็บตัวมาโดยตลอด สุขภาพร่างกายก็ไม่ดีเดี๋ยวทุกวันนี้
ครับ
ตาก็ไม่ดีตอนโดนยิงครั้งล่าสุดเนี่ยมันกระทบเส้นประสาทตาตอนนี้ตามัวมองอะไรไม่ค่อยเห็น
ครับ
ไปไหนก็จะมีคนจูงประคับประคองไป ลำบากสถานการณ์
ครับก็เลยอยู่บ้านพักผ่อน
อยู่บ้าน
ครับ
ติดตามข่าวข่าวทั้งดูแต่ทีวีดูแต่ข่าว ผมเท่าที่ติดตามข่าวดูก็แต่ละจังหวัดก็มีความตื่นตัวกันพอสมควร
อืม
มันยังมีคนที่อยู่ในสายเลือด คืออุดมการณ์ยังชัดเจนไง
อืม
การต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยมันยังอยู่ในหัวใจคนเสื้อแดงอยู่ แต่ทีนี้การขับเคลื่อนการที่จะมีผู้นำทีมเนี่ยมันไม่มี
อืม
มันน้อยลงเพราะมันเดือดร้อน เพราะว่าฝ่ายผู้มีอำนาจมันจ้องจะ จัดการกับคนเหล่านี้ โดยเฉพาะแกนนำ ผมมองดูว่ามันไม่แน่นมันไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับคนเสื้อแดง คือความทุ่มเทความเสียสละนั้นคนเสื้อแดงมันเต็มร้อยไง ผมสังเกตได้จากการเคลื่อนไหวแต่ละที <coughs> สมัยที่เคลื่อนไหวตอนนั้นน่ะต้องการรถ20 คันเราก็ได้ ต้องการคนอะไรเราก็ได้ อารมณ์เทพแต่ละทีมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือพลังของพี่น้อง คนเสื้อแดงเรา ใช่คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางอย่างนั้นนะ คือแต่เขาก็เรียนรู้เยอะนะนักศึกษาทุกวันนี้เขาก็ศึกษาจากคนเสื้อแดงนี่แหละ ตอนแรกออกมาก็อาจจะไม่ค่อยชอบใจคนเสื้อแดงเท่าไหร่แต่พอเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆชุมนุมหลายๆครั้งก็เริ่มรู้แล้วว่าคนเสื้อแดงนั้นเสียสละขนาดไหน จึงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มันเป็นพลังบริสุทธิ์นะ คนเสื้อแดงมันสู้ด้วยอุดมการณ์ด้วยความเสียสละ มันไม่มีน้ำท่อน้ำเลี้ยงอะไรทั้งสิ้น น้ำพักน้ำแรงตัวเองทั้งนั้นเสียสละกันทั้งนั้น อย่างที่เคยติดตามข่าวมาที่เมืองเนี่ยได้เงินบริจาค 7-8 แสนน่ะ ที่ทุกคนเอาเงินไปช่วยหาค่ารถให้อ่ะเช่ารถทัวร์ได้20 คันน่ะช่วงระยะเวลาเพียง 2-3 ชั่วโมง
ครับ
เราไปตั้ง เวทีถ่ายทอดอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองชาวบ้านเงินมาช่วยบริจาคคนละ 2,000 3,000 อย่างเงี้ยได้เงิน 7-8 แสนภายในไม่กี่ชั่วโมง
อืม
นั่นคือความเสียสละของคนอุดร
อืม
ที่ทำให้คน ยอมรับว่านี่คือเมืองหลวงคนเสื้อแดงอย่างแท้จริง
ครับ
นั่นคือสิ่งที่มันหาเกิดไม่ได้แล้วไม่มีแล้ว
ครับ
รับรองได้ว่าเหตุการณ์แบบนั้นจะไม่มีขึ้นอีกแล้ว วันนี้เยาวชนก็ศึกษาไงเขาศึกษาเขาจึงเห็นคุณค่าคนเสื้อแดงแล้วไง
อืม อืม
ทุกวันนี้ตอนแรกๆอาจจะไม่ค่อยชอบ หาว่าคน รากหญ้านั้นสร้างความวุ่นวาย
ครับ
ทำให้การจราจรติดขัดแรงต่างสารพัดที่จะเอ่ยอ้างกัน แต่ ศึกษามาโดยตลอดแล้วก็ เป็นความเสียสละของแสดงจริงๆเราเคยเห็นภาพไหมว่า <coughs> เวลาชุมนุมแต่ละทีในกรุงเทพเนี่ยคนแสดงบริจาคข้าวสาร อาหารแห้งเต็มรถบรรทุกอย่างเงี้ย
ครับ
เราขนมาจากทุ่งศรีเมือง2 คัน 3 คันเนี่ย ผักผลไม้ไปให้คนที่ชุมนุมในกรุงเทพเนี่ยไม่มีที่ไหนทำได้เหมือนอุดรหรอก อุดรเสียสละมากๆคนอุดรนี่ถือว่าเป็นเมืองหลวงคนแสดงอย่างไม่น่าอาย น่าภาคภูมิใจด้วยซ้ำ
อืม
ที่คนยอมรับว่าอุดรคือเมืองหลวงคนแสดง
ครับ
เพราะเสียสละทั้งเวลา ทรัพย์ ต่างๆนี่คือน้ำจิตน้ำใจคนแสดงเมืองอุดร ผมยังไม่เชื่อมั่นว่าจะจบลงในทางที่ดีนักเพราะว่าฝ่ายผู้มีอำนาจเขาพร้อมไง เขามีทั้งเงินทั้งอำนาจ ทั้งอาวุธ ที่จะกำจัดพวกเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดอะไรใครที่แสดงความคิดเห็นที่ออกมาในทางตรงกันข้ามกับฝ่ายผู้มีอำนาจเนี่ยก็มักจะถูกติดตามถูกรังแกรังควาน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ผมอยากให้เขาใช้สติให้มากและก็อย่าไปจับจ้วง สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าจับจ้วง วันนี้เราต้องยอมรับว่าเราเป็นประชาชนคนไทยเราอยู่ในประเทศ ไทยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะฉะนั้นเราอย่าไปจับจ้วงล่วงเกินสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมกลับมาคราวล่าสุดคงจำได้หลังจากก่อนที่ผมจะยุติบทบาทเนี่ยผมเคยมาตั้งเวที ที่ชมรมคนรักอุดรเนี่ยเวทีแดงรักเจ้า ตอนนั้นผมก็ชัดเจนที่สุดนี่คือสิ่งที่เราต้องเทิดทูนสถาบันเอาไว้ อย่าให้เขาเอาไปโจมตีเราได้
ครับ
เพราะมันจะเป็นจุดอ่อน เพราะนั้นผมหวังว่านักศึกษาทุกคนก็คงจะละเว้นในสิ่งเหล่านี้ เราต้องยอมรับว่าวันนี้เราอยู่ในประเทศของที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้นเราอย่าไปก้าวล่วงนี่พวกครั้งแรกนะที่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ
อืม ครับครับ
ครั้งแรก
ครับ
ตั้งแต่ออกจากคุกมาเนี่ย 2-3 ปีเนี่ย
ครับ
ผมไม่เคยให้สัมภาษณ์อะไรเลยเงียบที่สุด
อืม
อยากเก็บตัวอยากจะอยู่อย่างนี้เพราะสุขภาพร่างกายก็ไม่เอื้อด้วย
อืม
ทุกวันนี้ ตอนที่ผมอยู่ในคุก 2-3 ปี 2 ปีเนี่ยผมไม่ได้เอายาเข้าไปไง
ครับ
ทำให้อาการมันหนักขึ้น
อืม
ดวงตาผมตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นละ
ครับ
ไปไหนมาไหนก็ต้องมีคนประคองคนจูงมือ
ครับครับ
เพราะมันรัศมีการมองเห็นเหลือแค่ 10%